สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเมื่อคืนนี้หลังจากที่ไลฟ์กันไปเรียบร้อยโอ้โห ทุกช่องทางนี่แบบระอุเดือดเป็นไฟเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าทุกคนก็มาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฝากเตือนไปก็แล้วกันใครที่คิดว่ามาถึงเราก็จะมีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้ที่ออกมากัดชาวบ้านอะไรเงี้ย skip ไปเลยไม่ต้องมาดูไม่ได้จุดธูปให้มาดูนะถ้ามาดูก็กรุณาเขียนคอมเมนต์กันดีๆด้วย ขี้เกียจรำคาญเพราะว่าเขียนคอมเมนต์บ้าบออะไรก็ไม่รู้นะทีนี้มาดูเรื่องนี้กันต่อแล้วก็กันเมื่อคืนนี้ เล่าให้ฟังเรื่องของ hashtag number one ของ Twitter นะครับก็คือ hashtag ว่าจนทิพย์ล่าสุดวันนี้ก็มีสำนักข่าวต่างๆก็ไปลงพื้นที่แล้วก็เคลียร์จบสยบดราม่าจนจริงไม่ทิพย์นะจนจริงไม่ทิพย์ ก็มีคุณผู้ชมหลายๆท่านนะที่เขียนคอมเมนต์มาบอกอุ้ยโอนตังไป1,000เสียดายจังไม่ต้องไปคิดอะไรมากก็ถือว่าโอนกันไปแล้วก็ทำบุญแล้วก็ทำบุญทำบุญก็ได้บุญส่วนใครที่ใจเขาไม่บริสุทธิ์อะไรยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งเขาก็ต้องรับผลของการกระทำของเขาอะไรต่างๆก็ถือว่า เราหน้าที่ของเราในการทำบุญก็จบแล้วเราก็ได้บุญได้บุญเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากละนะแต่ว่าวันนี้มาดู เรื่องราวต่างๆกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับเราไปเริ่มต้นดูจากไทยรัฐกันก่อนเลยดีกว่าไหมฮะในไทยรัฐก็บอกว่าไทยรัฐออนไลน์นะครับบอกว่าน้องโวเคลียร์ทุกปัญหาสยบดราม่าจนทิพย์ยอดบริจาคตอนนี้ 3,790,000 นะครับ 3.79 ล้านนะไปดูเรื่องนี้นะจากไทยรัฐก็แล้วกันนะในไทยรัฐก็ลงเรื่องนี้เอาไว้ชัดเจนเลยทีเดียวนะก็มีหลายๆสำนักข่าวก็ลงพื้นที่ถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันมาให้ดูกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็อย่างที่บอกแหละว่า จริงไม่จริงอะไรยังไงก็รู้อยู่แก่ใจแต่ถ้าเกิดว่าในฐานะที่คุณผู้ชมบริจาคไปแล้วก็ถือว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้วนะก็ถือว่าหน้าที่ของคุณผู้ชมก็จบอยู่ตรงเรื่องของการบริจาคการทำบุญก็จบอยู่แค่นั้น ไปคิดอะไรมากก็เป็นทุกข์เปล่าๆนะทำบุญจริงๆน่าจะได้ความสุขใช่ไหมถ้าคิดอะไรมากมันก็เดี๋ยวก็มากลายเป็นความทุกข์อะไรต่างๆมากมายแหละนะมาดูเรื่องนี้จากไทยรัฐออนไลน์ก็แล้วกันไทยรัฐออนไลน์นะครับลงเอาไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายโมงวันนี้เรื่องของน้องโวเคลียร์ทุกข้อหา สยบดราม่าจนทิพย์คือ จนจริงนะไม่ทิพย์นะยอดบริจาคตอนนี้สรุปรวมแล้ว 3.79 ล้านนะฮะ ในไทยรัฐออนไลน์ก็บอกว่าน้องโวครับนักเรียนวัย 18 ปีที่กาฬสินธุ์เปิดบ้านแจงอีกครั้งหนึ่งกรณีมีข้อครหาไม่จนจริงแต่จนทิพย์นะฮะยืนยันทำงานพาร์ทไทม์หาเงินเองตั้งแต่ม.3 ทั้งจัดฟันซื้อ iPad ก็มาจากเงินที่เก็บนะครับ เก็บหอมรอมริบซื้อน้ำหอมก็ซื้อแบบมือสองขวดละ300 บาทนะครับมีแค่ก้นขวดเอามาตั้งโชว์เฉยๆรถยนต์ก็เป็นของคนอื่นขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนนะครับยืนยันว่าจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่าอย่างที่ ในขณะที่ยอดบริจาคตอนนี้พุ่งไปเกือบ 3.8 ล้านอ่ะเกือบ3 ล้าน 8อ่ะ3,790,000อ่ะขาดไปอีกนิดหน่อยก็ เกือบจะ3 ล้าน 8หรือถ้าตีกลมๆขนาดนั้นก็3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้านนั่นแหละนะ ก็ยังขาดอยู่ใครที่อยากจะบริจาคเพิ่มเติมก็ได้อยู่นะทีนี้วันนี้ครับ13 พฤษภาคมกรณีที่มีการนำเสนอข่าวแล้วก็มีคือในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่เรื่องราวของนางสาวณัฐวดีเหล่าบุภาหรือว่าน้องโวอายุ18นะครับนักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์ พิทยาสรรนะครับอยู่บ้านเลขที่ อันนี้ก็คือข้ามไปก่อนเลยแล้วกันนะนักศึกษาน้องคนนี้เนี่ยก็สอบติดแพทย์นะครับ ก็ติดแพทย์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แต่ว่าฐานะทางบ้านเนี่ยยากจนคุณพ่อเนี่ยปลูกพืชผักขายโดยมีการเปิดรับบริจาคจนกระทั่งนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์พร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับบริจาคเงินกันเป็นจำนวนมากเลยนะเมื่อวานนี้เล่าให้ฟังว่าบริจาคเงินไป2.7 ล้านใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ปิดบริจาคไปแล้วเนื่องจากว่าเพียงพอสำหรับการเรียนแพทย์แล้วเรียนกัน6 ปี ก็คือ2.7 ล้านนี่อาจจะเผลอๆเรียนได้จนจบปริญญาเอกเลยด้วยมั้งนะทีนี้ต่อมาเรื่องดังกล่าวก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าในโลกออนไลน์มีการจับโป๊ะภาพจากคลิปวิดีโอต่างๆของน้องโวนะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้โดยมีชาวเน็ตจับผิดเห็น iPad Pro ซึ่งราคามากกว่า 25,000 นอกจากนี้ก็ยังมี Apple Pencil มีขวดน้ำหอมหรูนะครับ Dior แล้วก็มีรถยนต์มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มีการจัดฟันก็เลยมีการตั้งข้อสังเกต หรือว่าตั้งข้อสงสัยนะก็ต่อมเอ๊ะทำงานนะว่าเอ๊ะจนจริงหรือจนทิพย์นะครับ จนกระทั่งแฮชแท็กจนทิพย์นี่ขึ้นอันดับหนึ่งใน Twitter มีการพูดถึงมากกว่า 200,000 ครั้งเมื่อวานนี้ก็เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันไปแล้วนะฮะล่าสุดวันนี้เลยครับนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ท่านสมเจตเต็งมงคลนะครับก็พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็เข้าเยี่ยมครอบครัวของน้องโวนะครับก็อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาก็ไปพบครอบครัวน้องโวอาศัยในบ้านพักที่มีลักษณะเป็นเหมือนเพิงหมาแหงนมุงสังกะสีปลูกสร้างอยู่กลางสวนท้ายหมู่บ้านเหมือนเดิมเลยนะฮะโดยน้องโวพร้อมด้วย ครอบครัวนะก็คือคุณพ่อน้องโวอายุ53นะและครอบครัวก็มารอให้ข้อมูลอะไรต่างๆซึ่งน้องโวเองก็บอกว่าก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเลยนะที่ช่วยกันบริจาคเงินให้ ทุกท่านเลยต้องขอบคุณมากๆเลยก็ไม่คาดคิดหรอกว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญผู้ที่ใจบุญบริจาคเงินจำนวนมากขนาดนี้นะครับซึ่งก็ยืนยันว่าจะนำไปเป็นทุนการศึกษาในการเรียนแพทย์เพราะอยากเป็นหมอรักษาคนแล้วก็ตั้งใจว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะฮะ ซึ่ง กรณีดราม่าที่บอกจนทิพย์หรือครอบครัวจนไม่จริงนะครับที่จริงแล้วเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะพูดถึงแต่ว่าพอมีกระแสขึ้นมาก็พร้อมที่จะชี้แจงทุกอย่างนะอย่างเรื่องจัดฟัน น้องโวก็บอกว่าทำงานพาร์ทไทม์หลังเลิกเรียนหารายได้พิเศษตั้งแต่ม.3 ซึ่งตอนนั้นฟันมีปัญหาก็เลยไปพบแพทย์แล้วก็คุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้จัดฟันแล้วก็รักษาโดยเริ่มทำตอนม.4 แล้วก็มีเงินเก็บจากการทำงานก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นก็จัดฟันเลยดีกว่าส่วนเรื่อง iPad ขออภัยนะ iPad ก็คือทำงานเก็บเงินจากเงินงานพาร์ทไทม์นี่ด้วยเหมือนกันนะก็เก็บหอมรอมริบมา1ปี ก็เลยซื้อมาเพื่อใช้ในการค้นคว้าข้อมูลในการเรียนส่วนอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก็เป็นของพี่ชายที่ติดตั้งเอาไว้ทำงานนะครับก็มีค่าใช้จ่ายรายเดือนประมาณ600 บาทพี่ชายก็เป็นคนจ่ายส่วนน้ำหอมก็ซื้อจากในเน็ตนะครับซื้อมือสองมาราคา300 บาทมีน้ำหอมเหลือติดก้นขวดก็เอามาตั้งเอาไว้เฉยๆไม่ได้ใช้ส่วนเรื่องรถยนต์ก็ไม่ใช่ของครอบครัวเป็นรถของน้าซึ่งซื้อให้ลูกสะใภ้เอาไปใช้นะฮะ ก็น้องโบก็บอกหลังจากที่เกิดกระแสก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นความจริงครอบครัวนั้นจนจริงไม่ได้จนทิพย์นะฮะแล้วก็ต้องทำงานหาเงินเรียนตั้งแต่ม.3 ก็เลยไม่อยากจะขอเงินพ่อแม่อย่างเดียวนะครับอยากให้ครอบครัวดีขึ้นจนกระทั่งมีความสนใจอยากจะเรียนแพทย์แล้วก็อยากจะเป็นหมออย่างไรก็ตามขณะนี้ก็มีการปิดบัญชีไปแล้วนะครับและยืนยันว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด ส่วนในอำเภอก็จะบอกว่าจะมีการตรวจสอบ นะครับคือจากการตรวจสอบล่าสุดก็พบว่าครอบครัวนั้นมีฐานะค่อนข้างยากจนนะครับก็คือจนจริงไม่ได้จนทิพย์คุณพ่อก็ปลูกผักขายส่วนแม่คุณแม่ก็ไม่มีอาชีพอะไรนะครับในขณะน้องโวก็เป็นเด็กเรียนเก่งเป็นเด็กขยันนะฮะล่าสุดก็มีผู้บริจาคเข้ามาทั้งหมด 379,000 3,795,000 บาทนะครับ 3,795,000 บาทก็คือเกือบ 3 ล้าน 8นะขาดไปอีกเท่าไหร่ขาดไปอีก 5,000 ก็จะ3 ล้าน 8นะฮะ ซึ่งขณะนี้ก็ปิดรับบริจาคแล้วก็ปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะแล้วก็เบื้องต้นก็ให้น้องไปทำแผนค่าใช้จ่ายเรียนแพทย์6 ปีว่าจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการและที่ปรึกษาในการเบิกไปใช้จ่ายส่วนที่เหลือก็จะแยกบัญชีออกมาเป็นทุนสำหรับเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางต่อไปเพื่อให้เงินบริจาคเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็เป็นไปตามความตั้งใจของน้องโวด้วยเหมือนกันนะ คือเรื่องของการทำบุญนี่ในบ้านเรานี่ก็เราก็เลยจะมีเรื่องของไลฟ์โค้ชอะไรต่างๆใช่ไหม เรื่องของไลฟ์โค้ชอะไรต่างๆที่ ยังไงอ่ะ คือพอออกมาบอกเอ่ยปากว่าจะขอบริจาคก็คนก็แห่กันไปบริจาคพอแห่ไปบริจาคเสร็จปรากฏว่าเอาเงินไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาไป ทำสื่อทำอะไรใช่ไหมเสร็จก็มาบ่นโวยวายกันโอ้ยทำไงดีบริจาคไปตั้งหลายพัน ก็บริจาคไปแล้วอะทำไงดี ก็คงทำอะไรไม่ได้อะนะ ก็คงจะต้อง เลยตามเลยนั่นแหละนะ แล้วก็มันก็จะมีอะไรนะนักบุญทุนชาวบ้านเนี่ยแหละ ตัวเองก็ออกมาเรียอะไรยขอรับบริจาคแล้วก็ได้หน้าไปใช่ไหมเนี่ยแหละคนไทยเราใจบุญ ก็ถ้าบริจาคไปแล้วก็บริจาคไปเถอะก็จบไปแล้วก็คิดว่าเราก็ได้บุญในส่วนตรงนั้นไปแล้วก็ ไม่คิดอะไรมากมายก็ เขาก็ไม่ได้บังคับให้เป็นคนบริจาคสักหน่อยหนึ่งเราก็บริจาคด้วย จิตศรัทธาของเราเองถ้าบริจาคไปแล้วก็จบก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เขาจะไปทำอะไรตรงนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะฮะอ่ะก็คงจะทำใจกันได้บ้างนะเรื่องนี้จบนะจบก็ไปดูต่อเพิ่มเติมจากไทยรัฐออนไลน์ก็แล้วกันนะฮะทีนี้ในสนุกก็บอกจนจริงไม่ทิปนะ เดี๋ยวถ้าตอนท้ายผมไม่แน่ใจว่ามีภาพให้ดูหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไปดูต่อเพิ่มเติมจากสนุกก็แล้วกันมาดูต่อดีกว่าครับอันนี้จากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะฮะ ในประชาชาติธุรกิจออนไลน์ก็บอกว่าจนทิพย์ดราม่าสะท้อนค่านิยมสังคมยกย่อง แต่อาชีพหมอนะอันนี้น่าจะมาจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะประชาชาติธุรกิจออนไลน์ก็บอกเรื่องนี้เลยนะ บอกจนทิพย์นี่คือเป็นดราม่าที่ออกมาสะท้อนสังคมแล้วเราผมเชื่อนะว่าเรื่องนี้คงจะไม่จบ เป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนเดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็ลืมแล้วเดี๋ยวก็จะมีกรณีใหม่ขึ้นมาเราก็ แห่ไปบริจาคกันอีกแหละแล้วก็พอไปบริจาคพอตอนหลังมันเกิดอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คิดซะว่าเราทำบุญไปแล้วหน้าที่ทำบุญก็จบแต่เพียงเท่านั้น ได้บุญไปก็จบไม่ต้องไปคิดอะไรมากต่อนะอ่ะดูเรื่องนี้ต่อจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์กันต่อก็แล้วกันนะประชาชาติธุรกิจออนไลน์ก็บอกว่า Twitter ปั่นจน แฮชแท็กที่ชื่อว่าจนทิพย์เนี่ยสูงติดเทรนด์ข้ามคืนนะครับ วิจารณ์นักเรียนอ้างฐานะยากจนสอบติดแพทย์เปิดรับบริจาคทุนเรียน ได้ถึงตอนนี้เกือบ4ล้านนะ3,795,000 นะชาวเน็ตก็จับตาฐานะว่ายากจนจริงหรือไม่เอ๊ะจนทิพย์หรือเปล่านะฮะ เรื่องนี้จากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ก็อาจย้อนกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าวันนี้ครับ13พฤษภาคมผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ากลายเป็นกระแสดราม่าบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะ Twitter ที่พากันติดแฮชแท็กจนทิพย์ข้ามคืนตั้งแต่เมื่อวานนะครับ12พฤษภาคมที่มียอดทวีตพุ่งสูงถึง 700,000 ครั้งเลยนะอันนี้คือข้อมูลเมื่อเช้าตอน 9:30 น.นี่คือโอ้ยเดือดเลยนะในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ในทวีตพบนี่คือทวิตเตียนเข้าไป รีทวีตกัน 700,000 นะติดอันดับความนิยม ในไทยอันดับหนึ่งตอนนี้น่าจะค่อยๆทุเลาเบาบางลงไปแล้วนะ แฮชแท็กดังกล่าวเกิดขึ้นภายหลังจากที่น้องโวนะฮะ นักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์นะครับ ที่กาฬสินธุ์สอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามแต่ว่าฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน ก็คณะแพทยศาสตร์ก็ไปเปิดบัญชีรองรับเพื่อชวนให้ผู้ที่อยากจะช่วยเหลือสมทบ ทุนเพื่อเป็นการศึกษานะก็บริจาคเข้ามาสมทบทุนกันเพื่อเป็น ในเรื่องของทุนการศึกษาของน้องล่าสุดก็คือ10พฤษภาคมอย่างที่รายงานกันไปว่ามียอดบริจาค2 ล้าน 7นะแต่ว่าในไทยรัฐเมื่อสักครู่นี้ก็คือบอกว่ามี3 ล้าน 7นะแล้วก็ตอนนี้ก็ปิดรับบริจาคไปแล้วเพราะเห็นว่าน่าจะเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งในเรื่องของการนำไปใช้ศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์ตามที่ตั้งใจเอาไว้ก็โอเคก็ปิดบัญชีไป เกือบ4ล้านนะ4ล้านเรียนกี่ปีอ่ะ6ปี6 5 30ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ500,000ก็พอแหละคิดว่าน่าจะพอเพราะว่าก็จะมีเรื่องของทุนการศึกษา อะไรต่างๆก็เบิกได้อยู่ด้วยนะ นี่นะวันนี้ก็ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปใช่ไหมอันนี้ก็ของประชาชาติธุรกิจจริงๆบางสำนักเขาก็ไม่เบลอหน้านะจริงๆเรื่องแบบนี้เขาต้องเบลอหน้าไหมอ่ะควรจะเบลอหน้าหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็มีเรื่องที่ไปเป็นเรื่องกระทบแต่ตอนนี้คงไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าทั้งชื่อนามสกุลชื่อเล่นอะไรต่างๆโอ้ยเขารู้กันไปหมดแล้วนะคงไม่ทันแล้วล่ะ ทีนี้ในประชาชาติธุรกิจออนไลน์ก็บอกว่าแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบอย่างสวยงามตามท้องเรื่องนะครับเมื่อมีคลิปที่นักข่าวไปสัมภาษณ์ แล้วก็ไปสำรวจบ้านของน้องโวก็มีชาวเน็ตตาดีที่เห็นข้าวของเครื่องใช้ที่มีราคาแพงๆทั้งหลายนะครับแบรนด์ดังอยู่ภายในบ้านซึ่งดูขัดกับการเปิดรับบริจาคของเจ้าตัวซึ่งก็มีหลายความเห็นที่มองว่าหากมีการคือถ้ามีเงินซื้อของได้ระดับนั้นก็น่าจะมีเงินที่สามารถจะส่งตัวเองเรียนในคณะแพทยศาสตร์ได้ใช่ไหมฮะก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมาซึ่งอันนี้นะก็มีชาวเน็ตก็บอกว่าขอเล่าค่ะเป็นคนในพื้นที่นางไม่ได้จนอันนี้ก็คือต้นเรื่องเลยนะ แต่ก็ไม่ได้รวยก็อยู่ในฐานะปานกลางจะจนได้ยังไงบ้านที่ไปถ่ายคือสร้างยังไม่เสร็จ มี3ห้องติดแอร์ทุกห้อง ใช้ iPhone กันทั้งบ้านเฮ้ยจริงเหรอ พี่ที่ลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ชนะ แล้วก็สมัครสทก็ไม่ชนะถ้าจนไม่มีปัญญาลงหรอกค่ะนางก็เป็นคนขายหวยด้วยไม่ใช่เจ้ามือนะอันนี้ก็คือมีการโพสต์ตั้งแต่เมื่อคืนนะเมื่อคืนใช่ไหม ทีนี้ก็คือบอกอันนี้ก็คือมีข้อความอีกข้อความหนึ่งก็บอกว่าทั้งบ้านมีเงิน 1,500 บาทแต่ว่าใช้น้ำหอมดีออไม่มีเงินซื้อแม้กระทั่งสมุดจดก็เลยใช้ iPad อันนี้เมื่อคืนเล่าให้ฟังไปแล้วนะ ตามภาษาคนจนไม่มีรถก็เลย ถอยรถป้ายแดงราคาเกือบล้านนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าสุดท้ายเรื่องนี้มันจะจบที่ตรงไหนแล้วเด็กที่ติดคณะอื่นไม่มีเงินเรียน คือไม่มีค่าพอให้สนใจเลยเหรอนะแล้วก็ใส่แฮชแท็กจนทิพย์ลงไปด้วยนะ อันนี้ก็มีการใส่ แฮชแท็กจนทิพย์อันนี้ก็คือที่เราดูกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับซึ่ง คนที่รู้จักแล้วก็คนที่ใกล้ชิด ก็ออกมาออกโรงปกป้องพร้อมทั้งชี้แจงบอกว่าน้องโวมีฐานะยากจนจริงๆ ส่วนสิ่งของต่างๆเหล่านั้นก็ซื้อมาจากเงินที่น้องอดทนเก็บหอมรอมริบอดออมกันมาแล้วก็ยังรับประกันว่าคนที่บริจาคช่วยเหลือให้สบายใจแล้วก็มั่นใจได้ว่าน้องโวจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ดีในอนาคตอย่างแน่นอนอันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อนะอีก6 ปีจากนี้นะเราก็จะมีคุณหมอซึ่งสื่อมวลชนคงจะไม่ลืมหรอกถึงเวลานั้นก็คงจะมีการติดตามมานำเสนอข่าวกันต่อไปนะฮะ อีกสักท่านหนึ่งดีกว่านะอีกสักท่านหนึ่งก็บอกว่าขอใช้พื้นที่ในการชี้แจงความจริงที่ทุกคนอาจจะกำลังเข้าใจผิดเรื่องน้องโวนะอันนี้เมื่อวานก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะเรื่องรถอันนี้ก็เป็นรถของ ชาวเน็ตท่านนี้นี่แหละบอกว่าซื้อให้น้องสาวที่เป็นลูกสะใภ้เหรอฮะ เพราะที่บ้านไม่มีรถก็กะว่าจะใช้ธุระในครอบครัวแล้วก็เรื่องข้าวของเครื่องใช้ของน้องจะถูกจะแพงมันก็เป็นความอดทนพยายามเก็บหอมรอมริบของเขาที่จะซื้อมาก็ไม่ได้เบียดเบียนพ่อแม่หรือว่าไปขอใครส่วนตัวก็คิดว่าน้องรู้ฐานะทางบ้านดีก็คงจะไม่ได้ใช้จ่ายเกินตัวอย่างแน่นอนนะ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะ ทีนี้ก็ มีการบอกว่าขอฝากถึงผู้ที่มีจิตกุศลที่จะช่วยเหลือน้องถ้าไม่ต้องเสียดายหรือเสียใจอันนี้ก็บอกไปแล้วนะไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียใจนะ ขอให้มั่นใจได้เลยว่าเด็กคนนี้อนาคตต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ดีรู้หน้าที่ของตนการทำบุญโดยวิธีนี้ก็เหมือนกับการสร้างคนคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยให้สามารถช่วยเหลือคนอื่นมากมายลองคิดดูนะว่าน้องจะทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้อีกมากใครที่ไม่ชอบน้องไม่ชอบครอบครัวของน้องก็หาเหตุผลได้ต่างๆนานาควรจะหยุดกระทำการกระทำนั้นด้วยค่ะ ใดๆก็ อย่างที่บอกแหละว่า ก็บริจาคไปแล้วอ่ะอย่าไปคิดอะไรมากเลยนะ เรื่องทั้งหมดก็ยังสะท้อนให้เห็นอีกมุมหนึ่งในสังคมนะครับอันนี้ประชาชาติธุรกิจออนไลน์ก็บอกว่า จากการที่มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าประเด็นที่เกิดขึ้นทำให้เห็นว่าสังคมไทยให้การสนับสนุนไม่กี่อาชีพอย่างเช่นอาชีพหมอถ้าสอบติดแล้วไม่มีทุนเรียนก็มีการเปิดรับบริจาคถ้าเป็นสาขา อื่น หรืออาชีพอื่น ก็จะบอกให้ไปกู้กยศอะไรแบบนี้นะ อันนี้นะครับ ในประชาชาติธุรกิจก็แคปเจอร์หน้าจอมาบอกติดแพทย์ไม่มีเงินเรียนนี่เท่ากับสงสารติดคณะอื่นไม่มีเงินเรียนไปกู้กยศสิสังคมนี้ คือจะลดทอนคุณค่ากันเลย เด็กคณะอื่นเขาไม่เก่งหรือไงอันนี้ออกแนวตัดพ้อน้อยใจนะ เห็นเคสบริจาคเงินแล้วนึกถึงคำพูดของผอ.เขาบอกว่าทุกอาชีพมีเกียรติพวกเราจะอยู่กันแบบไม่เหยียดกันเคารพกันเขาจะเป็นคนที่มีเกียรติกว่าพวกเราที่เหยียดชาวบ้าน คือมันก่อเกิดกิจกรรมบัดดี้ทั้งโรงเรียนตั้งแต่ยามยันผอ.แสดงให้เห็นว่าทุกคนมีคุณค่าเท่ากันเหรอฮะดราม่านี้ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สังคมตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ควรจะให้ความสำคัญกับทุกสาขาวิชาเรียนหรือทุกอาชีพซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมลดน้อยลงไปอันนี้ไปดูต่อเพิ่มเติมจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์กันแล้วกันนะจริงๆมีเรื่องจะอัปเดตอีกเยอะเลยนะเราไปดูกันอย่างเร็วๆก็แล้วกันนะในกระปุกกันต่อเลยดีกว่าในกระปุกก็บอกว่า เพจดังไปส่องดราม่าน้องโวนะครับสอบติดหมอแต่จนชี้ยังไงก็ได้เรียนเพจดราม่าแอดดิกนะครับก็เผยดราม่าน้องโวติดหมอแต่ทางบ้านยากจนยังไงก็มีทุนเรียนกยศ ให้กู้แน่นอนแล้วก็ขอทุนช่วยเหลือของมหาวิทยาลัยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะไปดูอย่างเร็วๆก็แล้วกันนะอันนี้จากดราม่าแอดดิกก็บอกว่าสรุปเคสน้องจากกระปุกนะกระปุกก็ดึงมาจากของดราม่าของจ่าพิชิตขจัดพานชนนี่แหละก็บอกว่า สรุปเคสน้องโวสามารถกู้ยืมเงินเพื่อเรียนหมอได้หรือไม่ก็จากคุณสมบัติต่างๆก็คือถ้ารายได้ครอบครัวไม่เกิน 360,000 ต่อปี หรือว่าถ้าเกิน ก็ยังกู้ได้นะครับเพราะว่าเป็นการกู้เพื่อการศึกษาในสาขาที่เป็น สาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ในส่วนของเงินกู้ค่าครองชีพส่วนกรณีที่เกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องทุนเรียนก็สามารถที่จะแจ้งมหาวิทยาลัยเพื่อขอช่วยเหลือได้ ในเพจดราม่าก็บอกเขามีดราม่าอะไรกันประเด็น นี้ช่วงนี้ตามแต่ข่าวโควิด ไม่ได้ตามข่าวอื่นเท่าไหร่แต่ก็มีคนส่งหลังไมค์มาถามประเด็นเรื่องนี้ก็ขอตอบทางหน้าเพจบอกว่าเกรดเท่าไหร่ก็ขอทุนหรือว่าขอกู้เรียนหมอได้ต่อให้ฐานะยากจนก็ไม่ต้องกังวลถ้าสอบติดได้เรียนแน่นอนอย่างของกยศในช่วงก่อนปี58เขาก็มีเงื่อนไขว่าต้องเกรดเฉลี่ย 2.0 ขึ้นไปถึงจะกู้ได้แต่อันนี้ก็ยกเลิกไปตอนปี59 <coughs> ขออภัยนะครับ เกรดเท่าไหร่ก็กู้เรียนได้นะครับส่วนทุนของมหาวิทยาลัยก็อันนี้ก็ไม่มีกำหนดเกรดเฉลี่ย ก็คือสอบเข้าได้ก็โอเคแล้วสอบ ติดแต่ว่าฐานะยากจน ก็ไม่มีเงินค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็สามารถเดินไปคุยกับฝ่ายธุรการ ของคณะแพทย์ของมหาลัยนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะจัดทุนมาให้มีทุกมหาลัยเพราะที่ จ่าพิชิตเขาก็เป็นหมอเหมือนกันนะ <coughs> เขาก็บอกว่า ที่เขาจบมาก็มีแบบนี้เหมือนกัน ช่วงนั้นนี่คือไม่มีเงินนะบอจีนะครับกู้เรียนหมดไป 400,000 ได้ทุนมหาวิทยาลัยช่วยด้วยอีกส่วนหนึ่งไม่งั้นก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ 600,000 อันนี้คือ10 กว่าปีก่อนนะแต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่คือคิดง่ายๆว่าถ้าคุณเรียนดีสอบติดหมอแล้วไม่มีเงินเรียน มันไม่มี มหาลัยไหนโง่พอที่จะปล่อยให้คนมีศักยภาพหลุดมือไปหรอกเขามีแต่จะประเคนทุนให้เรียนกันทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นดราม่าอันนี้ก็จบนะเกรดเท่าไหร่ก็กู้เรียนได้นะครับขอทุนเรียนคณะแพทย์ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจบนะฮะจบจนจริงไม่จนทิพย์นะฮะ ทีนี้ในเพจดราม่าใช่ไหม ในกระปุกครับในกระปุกก็มีการบอกว่าผู้กู้ยืมเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงคุณผู้ชมไปดูต่อเพิ่มเติมกันแล้วกันนะฮะแล้วก็มีเกณฑ์ในการพิจารณาซึ่งผมเองก็เคยเป็นกรรมการพิจารณาเกณฑ์ในการกู้กยศของหลายๆปีที่ผ่านไปแล้วก็มีทั้ง ทุนให้เปล่าของมหาวิทยาลัยที่ ผมทำงานอยู่นี่แหละนะ ไปดูต่อเพิ่มเติมก็แล้วกันอุ้ยเขามีเยอะเลยเดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆก็แล้วกันคุณสมบัติของผู้กู้ยืม4ลักษณะตอนหน้านี้ก็จะมีนี่นะคุณผู้ชมไปดูต่อเพิ่มเติมก็แล้วกันเขาก็จะมีเรื่องของเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติทั่วไปลักษณะต้องห้าม คุณสมบัติเฉพาะโน้นนี้นั้นไปดูต่อคุณสมบัติของผู้กู้ยืม4ลักษณะอันนี้ไปดูต่อจาก studentloan.or.th ก็แล้วกันนะเขาก็จะมีรายละเอียดเพราะฉะนั้นจบดราม่าเรื่อง จนทิพย์นะเขาจนจริงนะไม่จนทิพย์นะ เพราะฉะนั้นจบไหม น่าจะจบนะไลฟ์นี้เราก็ไลฟ์กันมา23นาทีละเพราะฉะนั้นเคลียร์จบครบทุกดราม่าสยบจบทุกดราม่านะจนจริงนะเขาไม่จนทิพย์นะ ก็อย่างที่บอกบริจาคไปแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมาก แล้วก็ใครที่แบบเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยคือถ้าเรื่องมันยังร้อนอยู่ใช่ไหมคนก็จะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลย ถ้าคิดว่าจะเข้ามาคอมเมนต์หรือช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเจ้าของลืมพาไปฉีดยาก็ไม่ต้องนะกด skip ข้ามไปเลยนะช่องนี้ไม่เหมาะกับคุณนะบอกเลยไม่ต้องมา บ้าๆบอๆมาเขียนขี้เกียจ report นะฮะแต่ถ้าเข้ามาดีๆพูดกันดีๆก็โอเค อยู่กันต่อไปถ้ามีเรื่องอะไรดีๆเดี๋ยวผมก็จะนำมาไลฟ์ให้ฟังกันต่อกันละกันแต่ถ้าเข้ามาก็ไม่ต้องมา บ้าบอนะอันนี้พูดตรงๆนะอ่ะทีนี้อ่ะเดี๋ยว ขอดูอันนี้อีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันคุณวันใหม่ส่งข้อความมานะคุณวันใหม่ส่งข้อความมาอ่ะโอเค ก็สวัสดีนะครับอ่ะทีนี้คุณวันใหม่ก็บอกว่าเก่งนะขนาดฐานะยากจนก็ยังสอบหมอได้อ่ะก็คือมันก็อยู่ที่ความตั้งใจนั่นแหละนะมันก็อยู่ที่ความตั้งใจก็คือใครที่มีความตั้งใจ ขยัน อดทน ก็สามารถจะเรียนได้นะโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเลยก็แล้วกันนะในไลฟ์นี้เราเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไป ไลฟ์นี้ขอบคุณนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ